สามโบสามโบ สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit&fun ประเดิมนัดแรกสาวไทยในยูโรเค้กซีวีลีกครั้งที่ 4 นะคะ สาวไทยพบกับสาวอินโดนีเซีย ก็เป็นการปะทะกันระหว่างโค้ชพี่กับโค้ชน้องด้วยนะ บอกแล้วเห็นไหมชมพู่เพียวบุ๋มบิ๋มบีมเตยแนนแป้นเป๊ะ ตามที่เราคาดการเอาไว้นะคะ ไทยเนี่ยอันดับ 14 ของโลก อินโดอันดับ 58 ของโลก เพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าได้เปรียบนะคะสำหรับอินโด แมตช์นี้ก็เลยจบไปที่ 3 โบนะคะ เริ่มเซตแรกมาเนี่ย โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเซตนี้แต้มขาดเลยค่ะ เหมือนแบบไทยเนี่ยช่ำชองมาจากการเล่นใน VNL มาในระดับโลกอะนะคะ เพราะฉะนั้น โอ้โห วันนี้บอลแรกดีมากๆเลยนะคะ ประเดิมแต้มแรกไปด้วยบอลตบของน้องบุ๋มบิ๋มนะคะ แล้วก็ตามด้วยโอ้ทั้งสั้นหลงสั้นหลัง แนนเสิร์ฟดีมากอีกนะคะ เสิร์ฟ ace เถิบติดติดกันยาวๆเลย ทั้งเตยทั้งแนนนะคะ เตยก็เสิร์ฟ ace อีก โอ้โหสองลูกติดนะคะ ไทยนำไป 10-5 วันนี้หนูบีมของเรานะคะ แอบแซวน่ารักอ่ะ มัดผมใหม่ทุกคนก็ดีนะ น่ารักแต่ดูแบบเป็นสาวนะอ่ะบุ๋มบิมนะคะ ก็ตีวายนะคะ วันนี้เราบอลเข้าเราก็เลยจ่ายบอลได้ดีมากๆ มีบอลสูตรด้วยนะคะ เตยเสิร์ฟ ace อีกได้ 8 คะแนนรวดตอนนี้เสิร์ฟมาติดๆแล้ว 14-5 นะ แนนก็จับบล็อกได้อีก ทีมบล็อกเราก็ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนการตีบอลเนี่ยบอกได้เลยว่าบีมนี่เป็นเจ้าแม่การตีบอลแก้อยู่แล้วนะคะ เพราะนั้นตีบีหลังฉีกๆไปนี่คือได้แต้มทุกลูกนะคะ วันนี้เกมบล็อกเรามาดีมากๆเลย แน่นๆเลยนะ อินโดนี่แบบว่าโอ้โหรุกไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนไทยนำออกไปเป็น 16-6 โอ้โหบอลแรกเราก็เข้าเอาเข้าเอาอะนะ เจเมกานะคะ ก็แลกกันมาหัวเสานะคะ ก็มีทั้งตีลงตีได้ตีเสียนะ พี่นานก็โค้ชเต็มที่เลยนะอชุมชีอชุมชี เรียกเวลานงเวลานอกฝั่งอินโดเนี่ย ก็จะมีเมกาวาตี มีอาเซล่านะคะ ที่ตีหัวเสาอยู่นะคะ แต่ว่าเจอทีมรับอย่างเราไป เจอบล็อกอย่างเราไป ก็เอาอยู่ได้เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็มีบอลทับองทับเอ็กอะไรก็แล้วแต่บีหลงบีหลังบีแทรกโอ้โห มีบอลสูตรสวยๆ พี่โจบอกแล้ว ยิงบอลเข้า ถ้าได้ตัวเซตเทพอย่างน้องชมพู่ของเราแล้วเราก็ นะคะ มีลูกที่ 18-10 นะคะ อินโดเขาขอ challenge block touch ด้วย ผู้ตัดสินบอกว่าออกนะคะ แต่ว่าเป็น yes นะก็คือ block touch ของเราออกไปนะคะ 19-9 นะคะ อินโดก็เสิร์ฟเสียเองอีก โอ้แม่เจ้านารายนาราย 20-10 แนนเสิร์ฟลิฟเขารับไม่เข้า บอลล้นป้าเพียวก็ thank you ที่กราฟตบลงไปเป็น 21-10 นะคะแลนลี่ติดบล็อกอะไร ไทยก็ได้แต้มนะคะ 21-11 ลูกนี้แนนเสิร์ฟออกพลาดนิดหน่อย 22-11 นะคะ บีมก็ตีบีหลังฉีกโอ้ตีสวยมากบอกแล้ววันนี้น้องบีมตั้งแต่มัดผมใหม่ ตีสวยเข้าไปอีก แต้มเราก็นำขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ขาดทิ้งห่างเลยทุกคน 23-12 นะคะ บุ๋มบิ๋มก็ 3 เมตรกลางลงไป 24-12 เตยรวบบล็อกมา โอ้รวบทันมากๆเลยนะคะ ก็ blocking สิครับ สาวราตีจากอินโดก็ตีไม่ผ่านนะคะ จบเกมเราเอาชนะขาดไปในเซตแรก 25-14 มาเซตที่ 2 นี่เริ่มแบบสูสีขึ้นมานิดนึงนะคะ จากการ coaching ของพี่นาน <laughs> ก็ส่งผู้เล่นชุดเดิมลงไปนะคะสำหรับทีมไทยนะอเมริกาก็ตีบีหลังออกนำไปก่อนเลย 1-0 นะคะ แล้วก็กูตรีนะคะ ก็เสิร์ฟไม่ข้ามเราก็เลยได้แต้มระเบิดไข่มาเป็น 1-1 ทั้งบุ๋มบิ๋มเสิร์ฟติดเน็ตอะไรก็แต้มก็สลับกันสลับกันแต่ว่าบีบีกันอยู่สลับกันไปสลับกันมา บีมก็ตีฉีกลงไปสวยๆอีกคือหนูบีมเนี่ยบอกแล้วคือตีหนักตีแก้ตีอะไรเนี่ยได้หมดเจ้าแม่บอลแก้ของเรานะคะ3-4 4-4 อะไรเนี่ยบี้กันมานะคะ ตามกันขึ้นมาบี้กันมา จนเราออกนำคือบีมตีบอลนี่แหละตีบอลบีหลังนี่แหละค่ะนำเป็น 7-6 นะคะ จากบีหลังของหนูบีม8-6 นะคะ บุ๋มบิ๋มก็จัดหัวเสาไปแตกบล็อกลงไปเลยลูกเนี้ย 8-6 8-7 เมกาตีตามขึ้นมาแบบไม่มีบล็อกอันนี้ก็เน่งเกินไป 9-7 ไหลหลังยาวๆ โอ้โหทับไหลสั้นของแนนอันนี้ลูกนี้สวยมากชื่นชมปรบมือรัว 10-7 นะคะ สั้นหลังน้องแนนเข้าไปอีกนะวันนี้แนนทั้งบล็อกทั้งตีก็ได้อยู่เลยนะคะ เตยด้วย 10-8 เมกาตีแก้มาบอลก็จะได้บอลแก้ส่วนใหญ่มาบอลตีได้แต้มส่วนใหญ่มาจากเมกาวตีนะคะ 11-8 นะคะ แนนก็ thank you อินโดเนี่ยวันนี้สังเกตคือบอลแรกเนี่ยจะไม่เข้านะคะแล้วก็จะล้นด้วย ก็ได้ thank you ไปฝังๆนะคะ แนนเสิร์ฟ ace อีกวันนี้ไทยชื่นชมเลยนะคะ เสิร์ฟดีมากๆนะคะ แน่นอนค่ะ แต้มเราก็จากสูสีสูสีกันเราก็เริ่มออกนำนะคะ อินโดตีติดบล็อกเราอีกขอ time out ไป2รอบติดนะคะ เราก็นำไปอีกเซตนี้ก็น่าจะรวบได้นะทุกคน แต้มนำไปเป็น 16-11 แล้วนะคะ อีกลูกนี้ก็แลนลี่มากๆ คือนานมากอ่ะ จบที่เมกาวตีตีใส่เพียวเปล่า หายแต้มก็ไป 12-16 นะคะ ตีออกไปยาวหลังคือมันแรงอ่ะ ลูกนี้มันเลยกระชอกออกไป 18-12 นะคะ โอ้ทับเอ็กลูกนี้ของบุ๋มบิ๋มนะคะ สวยงามมากๆเจ๋งเลยนะคะ แล้วก็หัวเสาอินโดก็ลุกมาตามขึ้นมาเป็น 13 19-13 บอลจังหวะ 2 ของน้องชมพู่ลูกแรกของเกมนี้นะคะ ทุกคนได้แต้มไปสวยๆ 19-14 บอลแก้บีหลังตียาวไปหน่อยออกไปนะคะสำหรับหนูบีม 20-14 นะคะ บอลตีแก้ได้แต้มนะคะ 21 หัวเสาอินโดก็ตีใส่เรานะคะ ตามขึ้นมาเป็น 15-21 บีมอีกแล้วครับท่านตีบีหลังก็ลงไปนะคะ พอ 22-15 เนี่ยไทยก็เปลี่ยนเอาน้องไก่ เอาน้องไก่ลงไปนะคะ น้องไก่ลงไปปั๊บก็อินโดก็ตีทัดบล็อกของไก่เลย ประเดิมนะคะ 16-22 บุ๋มบิ๋มจัด3เมตรไปนะแต่ว่าตีออกเอง 17 ตามขึ้นมาอีกอ่ะผู้ตัดสินบอกพรพันธ์พาบอลอีก18บ้าบอไทยขอเวลานอกเลยนะครับก็ตามขึ้นมานะคะ 23-18 ส่งบีหลังไปนะคะสำหรับหนูบีมก็สวยสวยอีกแล้วน้องเพียวตีออกไป19อินโดตามขึ้นมาพรพันธ์พาบอลอีกแล้วครับท่านผู้ตัดสินเป่าเขาก็ไล่ขึ้นมาเป็น 20-23 นะคะแล้วก็แม่เจ้าอินโดเสิร์ฟออกครับ 24-20 เราขึ้นไปยืน set point นะคะและเมกาวตีก็ตีออกไปนะคะกะว่าจะใส่ฝังๆอ่ะทุกคนอัดเต็มที่เลยนะคะไทยก็เอาชนะอินโดไปได้ในเซตที่2ด้วยสกอร์ 25-20 อ่ะเมกาวตีนี่เรียกได้ว่าคือตีได้แต้มเยอะมากเราก็บวกลบเนี่ยเสียก็เยอะมากด้วยเราชนะไปแล้ว2เซตนะคะมาดูกันเซตที่3นะคะเปิดประเดิมด้วย3ด้วยน้องบุ๋มบิ๋มเราเสิร์ฟ ace เน่ วันนี้นี่เรียกได้ว่าสาวไทยเนี่ยมาในมาดของการเสิร์ฟล็อกเป้าเสิร์ฟล็อกเป้านะครับวันนี้เสิร์ฟ ace กันดีมากๆเลยให้คะแนนบอลเสิร์ฟยอดเยี่ยมเลยนะเมกาวดีนะคะใส่หัวเสาตีบอลทัดเราไปตามขึ้นมาเป็น 1-1เมกามาอีกแล้วกะจะหยอดหลังบล็อกแต่ว่าโดนบล็อกเราบล็อกได้นะคะขอ challenge อีกนะคะว่าฟาวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็นำขึ้นไปเป็น 2-1 3-1 4-1อ่ะซูซี่ของเขานะคะก็ใส่บอลสั้นมาลูกนี้สวยลูกนี้สวยได้ไป2ขึ้นมา2-4นะคะแล้วก็ไล่บี้กันนะเนาะราตีก็เสิร์ฟออกอีกโอ้โห เราได้แต้มขึ้นมาเป็น9-4เตยนะคะเสิร์ฟติดเน็ตอ่ะให้คะแนนเข้าไปเป็น5ขึ้นมาอินโดนี่รับล้นนะบอลแรกอินโดไม่ดีนะคะทุกคนเราก็เลยเริ่มออกนำไปนะคะเขาก็จะมีทั้งเมกาวตีมีอาเซล่านะคะบุ๋มบิ๋มของเราก็แบบตีได้ดีมากๆเลยแนนอีกนะคะแนนโดนน้องชมพู่ยิงบอลเอ็กให้น้องแนนตีเข้าไปเป็น 11-8 นะคะแล้วก็ตีสลับกันไปกันมานะคะเมกากับอาเซล่าฝั่งนู้นก็เริ่มทำสกอร์ได้ก็ตามขึ้นมาพี่นานก็โค้ชใหญ่เลยฮะซูมาซีซูมาซีอ่ะน้องแนนเสิร์ฟ ace อีกแล้วครับท่านสำหรับเซตนี้นะคะ 14-9 นะคะแล้วก็เตย blocking ลงไปเป็น 15-9 นะคะลูกที่ 16-9 เนี่ยแรลลี่นะคะแต่ว่าจบที่หัวเสาหนูเพียวเต็มเต็มฝังสวยมากนะคะไทยก็ออกนำห่างไปถึง7แต้มนะคะเซตนี้ 17-9 นะคะอาเซล่าก็ตีติดเน็ตอีกโอ้โหพี่นานฮะจะแก้ยังไงดีฮะ 18-9 ไทยก็ออกนำไปยาวๆเลยนะแล้วก็ได้บีหลังจากหนูบีมาสวยๆโอ้สวยอีกหลายลูกเลยนะคะตีใส่น้องไก่นะคะอันนี้อ่ะเขาก็แต้มขึ้นมาอีกเอาเปลี่ยนน้องไก่ 19-9 เนี่ยไทยก็เปลี่ยนเอาน้องไก่ลงไปอีกนะคะแล้วเขาก็ตีใส่น้องไก่ทัดบล็อกลงไปนะคะ 20-11 เมกาก็ตีแก้นะคะ12 สันติเนี่ยโอ้โหของเขาเพิ่ง16 ปีเองนะไทยเปลี่ยนนะคะเอาน้องออมสินลงมาเนี่ยนะคะ20-11 20-12 นะเอาน้องลงสินลงมาก็เสิร์ฟ ace เลยทุกคนโอ้โห หนักมากพี่โจมองแล้วเสิร์ฟแน่นและหนักมากเลยนะคะเสิร์ฟ ace ไปเป็น 23-11 นะคะแล้วก็เสิร์ฟ ace อีกลูกหนึ่งทุกคนลูกนี้สันติไม่ได้ขยับเลยครับ 24-11 ขึ้นแท่นแล้วไทยบล็อกได้อีก match point 25-11 ปิดด้วยอะไรเสิร์ฟ ace ครับท่านเซตที่3ไทยก็เอาชนะไปด้วยสกอร์ 25-11 นะคะประเดิมสนามแรกไปแบบสวยๆจัดหนักจัดเต็มให้กับสาวอินโดไป 3-0 เซตนะคะสกอร์ 25-14 25-20 และ 25-11 ทุกคนพรุ่งนี้สาวไทยจะพับกบแฮะพบกับแฮะถูกแล้วพบกับฟิลิปปินส์บ่าย 3 ช่อง GMM 25 นะคะทุกคนติดตามเชียร์และส่งกำลังใจให้สาวไทยกันใน Euro Cake CV League 2024 นะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามและทุก Super Thanks สนับสนุนและให้กำลังใจพี่โจมาจ้า จุ๊บยูโรเค้กมัมมัมไม่ใช่ ไทยแลนด์ก็มาดิครับครับโอ้โหคู่ต่อไปเนี่ยมันมากเลยนะทุกคนเวียดนามเจอกับฟิลิปปินส์